ทำไมลูกน้อยของเรานะคะ ชอบนอนบนตัวแม่หรือว่าตัวพ่อคลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะพบกับพี่กัลนมแม่ค่ะ หลายท่านนะคะ ก็มักจะอุ้มลูกน้อยหลับบนตัวค่ะ แล้วลูกก็จะหลับดีเลยค่ะ หลับได้นานค่ะ จึงยอมให้ลูกนอนบนตัวค่ะทำไมคะลูกนะคะ ถึงชอบนอนแบบนี้นะคะ ทั้งๆที่บางทีก็โตแล้วนะคะ หกเดือนแปดเดือนแล้วก็ยังชอบนอนแบบนี้ วันนี้พี่กัลเหตุผลมาบอกค่ะ ข้อแรกค่ะ ลูกรู้สึกปลอดภัย แล้วก็ไว้ใจค่ะ ทำให้เขาหลับสบาย และก็หลับสนิทค่ะ สองค่ะ เป็นเพราะความกลัวการแยกจากค่ะ โดยเฉพาะช่วงวัย หกเดือนถึง สาม ปีค่ะ จะมีภาวะกลัวการแยกจากค่ะ การนอนบนตัวพ่อแม่ทำให้เขารู้สึกว่าพ่อแม่ไม่ไปไหนแน่นอนค่ะ และสามค่ะ เกี่ยวกับระบบประสาทนะคะ รู้ไหมว่าการนอนบนตัวพ่อแม่จะทำให้ระบบประสาทพาราซิมพาเทติกทำงานได้ดีขึ้นค่ะ ซึ่งเมื่อระบบประสาทซิมพาเทติกนี้นะคะ ทำงานได้ดีขึ้นนะคะ จากการสัมผัสบนอกพ่อแม่เนี่ย ก็จะทำให้ลูกหายใจได้ดีขึ้น หายใจช้าลง หายใจสม่ำเสมอ ก็เลยทำให้หลับง่าย แล้วก็หลับสบายค่ะ ใครเป็นทีมนี้นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กัลบ้างค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่กัลไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
น้องหนึ่งขวบชอบเอาหัวโขกพื้นเป็นอะไรไหม ก็ห้ามค่ะ ทำร้ายตัวเองจะยอมไม่ได้นะคะ ทำร้ายผู้อื่นยอมไม่ได้ แล้วก็ทำร้ายข้าวของยอมไม่ได้ สามอย่างนะคะ ที่เราจะไม่ยอม แต่ถ้าเกิดกรีดร้องอาละวาดนิ่งไว้นะคะ ทุกคนนะคะ
เจ็ดปัญหาพฤติกรรมลูกน้อยวัยหนึ่งปีค่ะ พร้อมการรับมือสั้นๆค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับกันนมแม่ค่ะสำหรับลูกน้อยวัยหนึ่งปีนะคะ จะมีปัญหาพฤติกรรมที่เราพบบ่อยดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรกค่ะ ร้องไห้งอแงบ่อยๆค่ะ วัยนี้นะคะ ลูกน้อยยังสื่อสารได้จำกัดนะคะ ยังบอกความรู้สึกบอกอารมณ์ได้ค่อนข้างน้อยค่ะทำให้เมื่อไม่ได้ดั่งใจหรือว่าหงุดหงิดนะคะ ก็จะมีการร้องไห้งอแงค่ะวันนี้อาจจะมีการหงุดหงิดหรือว่าเหนื่อยเกินไปได้ค่ะสองค่ะ ติดพ่อแม่มากไม่ยอมให้ห่างตัวนะคะ วันนี้เป็นวัยที่ลูกกำลังพัฒนาเรื่องของความผูกพันนะคะ แล้วก็กลัวการทอดทิ้งหรือว่ากลัวการแยกจากค่ะสามค่ะ ไม่ยอมกินข้าวและเลือกกินค่ะ เพราะว่าวัยนี้นะคะ เริ่มสนใจสิ่งต่างๆรอบตัวมากขึ้นค่ะ และเริ่มมีความเป็นตัวของตัวเองสี่ค่ะ พฤติกรรมโยนของขว้างของค่ะ วัยนี้เขากำลังเรียนรู้เรื่องแรงโน้มถ่วงค่ะ บางทีเขาอยากแค่จะดูค่ะว่าเขาทำแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็ที่ทำให้เขาโยนของ เพราะว่าเขารู้สึกว่าการทำแล้วสามารถเรียกร้องความสนใจได้นั่นเองค่ะห้าค่ะ กัดคนอื่นตีคนอื่นค่ะ วัยนี้เขายังไม่รู้นะคะว่าการกัดการตีมันจะทำให้เกิดการเจ็บค่ะ ซึ่งบางครั้งเขาอาจจะใช้การกัดการตีเนี่ยเพื่อความไม่พอใจหรือแสดงอารมณ์หงุดหงิดของเขาค่ะ ไม่ทำตามคำสั่งของพ่อแม่ค่ะ แน่นอนค่ะ บางครั้งเขายังไม่เข้าใจคำสั่ง ในเด็กที่เข้าใจคำสั่งแล้วก็อาจกำลังนะคะ ทดสอบขอบเขตของพ่อแม่ค่ะ เจ็ดค่ะ ตื่นกลางดึกนอนยากค่ะ วันนี้ลูกกำลังมีพัฒนาการด้านร่างกายและ
ลูกน้อยกัดฟันแบบไหนผิดปกติควรไปพบแพทย์ สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลนมแม่ค่ะ หลายท่านก็ทราบกันดีอยู่ว่าการกัดฟันนะคะ อาจเป็นพฤติกรรมนะคะ ที่ไม่ได้ผิดปกติแต่อย่างไรค่ะ คุณพ่อคุณแม่หลายท่านนะคะ อาจกำลังกังวลใจกับการกัดฟันของลูกน้อยค่ะ วันนี้พี่กัลมีคำแนะนำมาฝากค่ะ สำหรับเด็กนะคะ โดยเฉพาะช่วงวัย สามถึงหก ปีนะคะ อาจจะมีพฤติกรรมการกัดฟันได้นั่นเองค่ะ ซึ่งอาจมีสาเหตุหรือปัจจัยที่ทำให้เกิดดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรกค่ะ น้องไม่สุขสบายจากฟันที่กำลังจะขึ้น สองค่ะ มีความเครียด ความวิตกกังวล หรือมีเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงในชีวิต สามค่ะ ความเคยชิน หรือเป็นพฤติกรรมของน้อง สี่ เกิดจากปัญหาฟันไม่สบกัน สำหรับวิธีรับมือค่ะ ข้อแรกเลยคือต้องลองหาก่อนว่าลูกมีความเครียด มีความวิตกกังวล หรือว่าเกิดเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงในชีวิตเรื่องอะไรหรือเปล่า สองค่ะ สร้างกิจกรรมก่อนนอนที่ผ่อนคลายค่ะ เช่นการเล่านิทาน สามค่ะ แนะนำว่าพาไปพบทันตแพทย์ด้วยนะคะ เพื่อตรวจดูว่ามีการเรียงกันของฟันที่ผิดปกติ หรือการสบกันของฟันที่ไม่ดีหรือเปล่า และสี่ค่ะ ถ้าลูกน้อยนะคะ กัดฟันจนฟันสึกกร่อนนะคะ มีเสียงดังตอนนอนค่อนข้างมาก มีอาการปวดกรามเมื่อตื่นนอน อาจปรึกษาแพทย์เพื่อพิจารณาใส่ครอบฟันกันกัดค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่กัลไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ